มาครับก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวครับผมมีมีมีนะครับโอ้โห
ครับ วันนี้
สุดยอดเลย
มื้อนี้พิเศษครับทำความสะอาดหน้าบ้านครับ
ไม่พิเศษ
นี่ครับกับผัก
บริษัทเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ผักเข้าครับ
อืม
ขาดย่างนี้เรียกขาดพริก นี่นี่โอ้โห
การลูกโดด
เตี๋ยวเลยครับนี่เนียนๆครับบ่จำกัดครับบุฟเฟ่ ไม่อิ่มเติมได้ นี่ฮะ
สถานะแป๊บนึงนะมาค่อยๆโดนไหน
เอาจานบอลยำ
โอ้ย น้ำซุป
ขอแบบ
อืม
โอ้โหมือสั่น
อืม สั่นก็ไม่ได้กินครับ อืม
บรรยากาศหลังร้านครับทำงาน
เออ พี่ผม เนี่ยผมมันบินมีมีขาวด้วย
อืม
เฮ้ยเจ็ดสุด
สั่นเลยทำ ขายของอยู่สั่นเลย
นี่ครับคำปมๆนะครับ เขาต้องกินแบบปมๆไว้
อืม
อืม
อ้อน อ้อน
อืมสองเล่าแสกครับ
อ้อน อ้อน มีของมาส่ง
ตัวหลายๆครับสองเล่าแสกครับ
อืมน่าจะยัง
โอ้โห
นี่ครับผักแก้มเนี่ย
หมูมัดพอดีขอบใจเนาะ
ผักแก้มเข้าแบบ จำปีนิดนึงครับ
จำปีนิดนึง
อืมอืม
บ่ถือไอ้บ่ถือพันไปยัง
ใส่กะปิพอดีเลย
เออสีอะ ลุกเลย
ห้องตัวกับปีครับ ปึ๊บ
โอ้ ตอนจบครับ เพิ่นครับ
นี่นะครับผมน้ำซุป แซ่บ
มาอีกแล้วครับมาเติมอีกคนนึงครับ
เจ๋งนะครับบุฟเฟ่ครับ
เป็นสีครับ
มาละครับตัวเอง
สุดยอดเลยครับ
เอ่อ
นี่นี่นี่ที่เด็ดที่เด็ด
โฆษณาไม่ได้โฆษณานะครับแต่ว่ามันแสบรสอย่าง
ที่เด็ดอยู่นี่ที่เด็ด
เคยสด
หนุ่มมาทำงานไหมอ่ะ
มา
แต่ว่าไม่อยู่ไปข้างนอกค่ะ
เข้มน้อยๆเดี๋ยว
คนหลายครับสองเล่าแสกครับ
มาไม่มีมากินก๋วยเตี๋ยวไม่มี
มาครับมาครับ
อยู่ข้างบนก็ขึ้นไปเลย
สูตรอนุบาล อันนี้แบบไซกิ้งครับ นี่ครับซุปตาของเราครับ
นี่
สวัสดีครับ
รอกับหมูครับ นี่ครับเบิ่งกัน
สี
การกินเนี่ย
สีนรกครับ
นี่ครับ
สีแบบนรก
มันไม่อะไรเครื่องคุณ
ได้แบบ
อันนี้มันคือ
ด้วย
เขาเรียกเขาเรียกอะไร
ของจีนเนาะ
ไออันนี้
ก็แปะกล้วยกับ
แปะกล้วยแปะกล้วย
เมียงบุบ่เมียน
กล้วยกัก
ปุ๋ยกัก
เลยประมาณ
กักสามตำกันเลยนะครับ
อืม
ฮะ พาม
ตอนนี้กักสามห้าแล้วครับ
นี่ครับ อันนี้แบบ เกาหลีครับอืมสด
คุณดูลายเส้น
โอ้โห
ซอยถูกทางเนี่ย
คุณภาพของ เนื้อ
ขอข้ามเมียครับ
ฟันจะด้วยนี่นี่ข้ามปม
ข้ามปมข้ามปม
เออ
เขาอาจจะดังที่มีแหละ
ป้าฉี
สีแบบ
สะออนนะ
ตั้งมาเลยอ่ะ
สีสดกูมู
ถ้าจะหากินอยู่เพราะทำนี่ก็ท่านี่ก็อ้าว
โอ้มุมกองได้ปะเดี๋ยวมุมกองได้
อืม
ระยะเผาขน
พังนะพังนะพัง
ด้วยเดี๋ยว
ได้ได้ได้
โอ้ตัวอย่าง นี่นะครับ
กุ๊บ
อืม
เสียงมันกรุบกรุบ
ตัวนี้แห้ง
สมัครให้ผม
สุดได้ไทยเนี่ย อันนี้
ได้ปะเทียงไง
เช็คเสียง
อืม
สไตล์
ครับ
สไตล์ญี่ปุ่นครับต้องดัง
นี่เขา
อาจจะสมัครนิดนึงนะครับสดแห้ง
โทษโทษ ไม่อีสานแท้ทำไม่ได้นะครับ
อืม
โอ้โหดูสีน้ำแล้วป่ะ
คักจ้ะ
ผมเรียบร้อยเลย
ทุกวันพฤหัสนะครับมีของดี
ก๋วยเตี๋ยว
ช่วยยังไงครับ พักเรือ
นี่ยกเครดิตให้ใครพี่ไม่กลัวดิ
ฮะ
ไม่กลัวดิเครดิตเครดิต
ไม่กลัวครับไม่กลัว เชฟรุ่น มารุ่นเบยกินนะครับเบิร์ด ครับมื้อนี้ขอกินก่อนเลยครับ
ฝากติดตาม
เอาไว้คลิปหน้าเจอกันไหมครับ นะครับ พนักงานนี่มีผู้รอครับ
ฝากติดตามด้วยครับ
อันนี้
ช่องคุณภาพ
แนะนำตัวนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อปอนครับชื่อปอน
เชฟแบงค์ เนี่ย
ตันหยงครับ
ยงครับซุ้งผมฮีอันนั้นโอ้แม่น
ผมเปิดครับ
ครับกินนี่ขอลาไปก่อนนะครับเด้อ แต่พี่เกา